วันนี้พาไปรู้จักกับ คุณหมอปุ๊กนะคะ ซึ่งก็เป็นแพทย์หญิงประจำโรงพยาบาลศูนย์บุรีรัมย์ค่ะ เขาก็ร้องเพลงกล่อมคนที่เข้ามารับการฉีดวัคซีนนะคะ ด้วยเสียงที่ไพเราะ เพราะว่าเคยประกวดร้องเพลงรายการดัง แล้วก็สามารถคว้าแชมป์มาได้ถึง ยี่สิบ สมัยเลยละค่ะ สร้างความฮือฮาในโลกออนไลน์ได้ไม่น้อยเลยนะคะ เมื่อผู้ใช้ TikTok ชื่อว่าหมอปลาวานค่ะ ได้เผยแพร่คลิปวิดีโอสุดปังของหมอปุ๊ก แพทย์หญิงรายหนึ่งนะคะ ที่ได้ร้องเพลงสาวเพชรบุรี เสียงหวานระดับนักร้องเลยเลยค่ะ ที่จุดฉีดวัคซีนโรงพยาบาลบุรีรัมย์นะคะ จนกลายเป็นไวรัล มีคนเข้าไปรับชมมากกว่า แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน ครั้งเลยเลยค่ะ แล้วก็เข้าไปคอมเมนต์รัวๆมากกว่า สามพัน ความเห็นเลยนะคะ โดยแพทย์หญิงณัฐริดาบันเทิงใจค่ะ หรือว่าคุณหมอปุ๊กนะคะ อายุ ยี่สิบสี่ ปีเป็นแพทย์ประจำตึกศัลยกรรมกระดูก โรงพยาบาลศูนย์บุรีรัมย์ค่ะ ก็ได้เล่าว่าสาเหตุที่ร้องเพลงในวันนั้นเป็นช่วงเวลาจะเลิกงาน ได้มีพยาบาลในห้องฉีดวัคซีน ขอให้เธอช่วยร้องเพลงกล่อมนะคะ เพราะว่าทุกคนเนี่ยเหน็ดเหนื่อยมาทั้งวันค่ะ และหลายคนก็รู้ว่าหมอปุ๊กเนี่ยเคยประกวดร้องเพลงในรายการดังเมื่อครั้งที่เรียนแพทย์ปีสามแล้วก็ได้รับรางวัลชนะเลิศมาก่อนนะคะ เป็นแชมป์ถึง ยี่สิบ สมัยค่ะ ซึ่งหมอปุ๊กเองก็บอกว่าดีใจที่มีคนเข้ามาชื่นชมเป็นจำนวนมาก แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจในการทำงานนะคะซึ่งซึ่งก็มีสิ่งที่อยากจะฝากไปถึงประชาชนทั่วไปด้วยค่ะ ก็คืออยากจะให้มาเข้ารับการฉีดวัคซีนให้ครบนะคะ เพราะว่าจะได้เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่เพื่อประเทศไทยของเราจะได้เดินหน้าไปต่อค่ะ เสียงไพเราะมากจริงๆเลยนะคะ คุณผู้ชมก็เป็นการขอความร่วมมือจากทางแพทย์นะคะ ว่าอยากเห็นทุกคนเนี่ยได้รับการฉีดวัคซีนที่ครบถ้วนแล้วก็ทั่วถึงด้วยค่ะ